ข้อห้ามของคนที่อยากจะสร้างแบรนด์หรืออยากออกมาทำ personal branding หรือ branding ขายของ สิ่งที่คนออกมาทำแล้วพลาดกันก็คือ สวัสดีค่ะครูจีน่าค่ะ หลายคนที่ออกมาสร้างแบรนด์อะที่เขาพลาดแล้วเขาก็ไม่สามารถไปต่อได้ สิ่งที่เขาทำผิดพลาดคือการที่เขาคิดว่าเขาสามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้ เขาสามารถทำให้ทุกคนได้ประโยชน์ เขาสามารถที่จะช่วยเหลือทุกคนได้ จำไว้ว่าคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้ คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนมีความสุขได้ และคุณไม่สามารถช่วยเหลือทุกคนได้ เพราะฉะนั้นการสร้าง personal brand คุณจะต้องจุดหลักๆ คุณจะต้องรู้ว่าคุณออกมาเพื่อใคร คุณจะต้องรู้กลุ่มเป้าหมายของคุณ กลุ่มเป้าหมายของคุณจะต้องเป็นกลุ่มเล็กๆ คุณไม่สามารถหว่านเมล็ดพืชทุกอย่าง เริ่มต้นคือคุณจะต้องปลูกพืชแค่อย่างเดียว หรือช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายของคุณเพียงแค่หนึ่งอย่าง แล้วค่อยๆขยายไป จุดเริ่มต้นคุณต้องรู้ความถนัดของคุณ คุณต้องรู้กลุ่มเป้าหมายของคุณว่าคุณออกมาเพื่อช่วยใคร ยกตัวอย่างตอนที่ครูทำนายหน้าอสังหาทำไมครูถึงทำเงินล้านได้ภายใน 3 เดือน เพราะว่าครูรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของครูเป็นใคร กลุ่มเป้าหมายของครูคือ Luxury มีราคาสูง และอยู่ในพื้นที่ที่เราอยู่ และมีความแตกต่างเรื่องพูลวิลล่า ครูเจาะจงไปที่การขายพูลวิลล่าอย่างเดียวในพื้นที่ที่เราคุ้นเคยแค่นั้นเอง ง่ายๆ แค่นั้นเอง คุณต้องเจาะจงกลุ่มเป้าหมายของเราให้ได้ก่อน แล้วเราถึงจะก้าวเดินในขั้นต่อไปได้ ถ้าเรายังบอกไม่ได้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเรา ฐานแฟนของเรา กลุ่มลูกค้าของเรา เขาเป็นใคร เขาต้องการอะไร เขามีปัญหาอะไร เขาอยู่ที่ไหน เขามีไลฟ์สไตล์ยังไง เขามีเงินมากน้อยขนาดไหน สิ่งต่างๆ พวกนี้เป็นหัวใจสำคัญมากของการสร้างแบรนด์ ไม่ว่าจะแบรนด์สินค้าหรือ personal brand คุณต้องรู้ลึกในกลุ่มลูกค้าของคุณ คุณจะต้องรู้แบบละเอียดในฐานแฟนของคุณให้ได้ในกลุ่มลูกค้าของคุณ คุณจะต้องรู้ให้หมด แล้วคุณถึงจะเดินเกมต่อไปได้ คุณถึงจะรู้ว่าคุณทำการตลาดแบบไหน คุณถึงจะรู้ว่าคุณจะออกแบบลักษณะการขายของคุณแบบไหน ออกแบบแบรนด์สินค้าของคุณแบบไหน ตั้งราคาสินค้าของคุณแบบไหน พูดแบบไหน ใช้น้ำเสียงแบบไหน บริการแบบไหน สิ่งเหล่านี้คนจำนวนมากมายมองข้าม คุณรู้ไหมสิ่งนี้เป็นหัวใจที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นห้ามมองข้ามจุดนี้โดยเด็ดขาด คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนมีความสุขได้ คุณไม่สามารถช่วยเหลือทุกคนบนโลกนี้ได้ คุณเพียงแค่เลือกมาหนึ่งอย่าง หนึ่งกลุ่มเป้าหมาย หนึ่งสิ่งที่คุณมั่นใจว่าคุณทำแล้วมีความสุข และสิ่งนั้นจะช่วยให้ชีวิตของคนกลุ่มนี้ดีขึ้นแน่นอน แล้วคุณก็พุ่งพลังของคุณไปที่กลุ่มลูกค้า ฐานแฟนของคุณกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้น แล้วคุณจะเติบโตไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเติบโตไปแบบ 3 เดือน ฉันก็อยากจะทำล้านหนึ่งให้ได้เหมือนครู ไม่จำเป็น แต่ละคนจะมีสไตล์การใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน มี character ที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลือกใช้ชีวิตในแบบของคุณที่คุณตัดสินใจว่าคุณใช้ชีวิตแบบนี้แล้วคุณมีความสุข ทำแบบนี้แล้วคุณมีความสุข ช่วยเหลือคนแบบนี้แล้วคุณมีความสุข ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ผลตอบแทนเป็นเงินทองมากมาย แต่คุณได้ผลตอบแทนเป็นความสุข นั่นน่ะ คุณจะต้องมองจุดนี้เป็นหลัก ไม่ต้องคิดว่าคุณอยากจะช่วยทุกคน แล้วก็ไม่มีใครบนโลกนี้ที่สามารถช่วยทุกคนได้ สิ่งสำคัญทุกคนจะต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายที่คุณออกมาช่วยคือใคร ไม่ใช่ทุกคนบนโลกนี้จ้ะ กลุ่มเล็กๆเท่านั้นที่คุณจะต้องเริ่มต้นไปช่วยเหลือเขา คุณจะต้องรู้ตรงนี้แล้วคุณจะก้าวขึ้นไปได้อย่างยั่งยืน และเงินทองก็จะไหลเข้ามาหาคุณอย่างยั่งยืนเหมือนกัน